กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ มื้อนี้ปู่นาคเดินทางมาที่เกาะเจ้าแม่นาคีนะ เกาะนาคีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิพาลูกพาหลานลงเฮือไปกราบสักการะ เอาลง ลงไปลูกไป อันนี้นั่งได้จักคนนี่พ่อ
ได้ครับ ได้ 12 13 คนครับ
เบิดบ่เนี่ย
เบิดครับ
โอเค เอาไปลูก ลงไปก่อนไป
คนละ 20 บาทไป
โอ้ คนละ 20 บาทลูก ไป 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 ลงไป
คนละ 100
<laughs> ไป ไป อันนี้ของปู่ถ่ายคลิปไว้ดอกลูก ถ่ายคลิปไว้ แต่ลงมื้ออื่น
เอาแต่สองตัวเนี่ย สองตัวเนี่ยคนละ
<laughs>
อาจารย์มีโอกาสมาที่เกาะเจ้าแม่นาคีนะครับ ที่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันมัน
พามานะครับ ปู่นาคพามาที่เกาะนาคีที่
มี หม่องหาอยู่หากินธรรมชาติพี่น้องป้องปาย
ก็มาชมไปพร้อมๆ กัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
มา มา มา
จัดเสร็จทำหน้าแล้ว
เนาะ พอสินั่งยืนทางหลังดอก พอสินั่งทางไปพักกันไป
บ่มีปลาหนองปูยาเฮานี่
แม่นบ่ เรียบร้อยเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ เอาละ 5 โล 6 โล
เอานั่ง นั่ง นั่ง นั่งให้เสมอกันเด้อ นั่งให้เสมอกันลูก ดำนั่งข้างนั้นล่ะลูก ทางนี้แหละนะ
โอ้ย พ่อบอกมา ข้ามาบอกสุดยอดแล้ว
ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทุกคนทุกคนเลย พี่น้องป้องปาย วันนี้ปู่นาคพาทีมงาน
พญาเกศเสียวเสีย
พาทีมงาน พาลูกเต้า พาอาจารย์พยัคฆ์ ลูกแพร อาจารย์หลอด ลูกปู แม่ครู หลานบาสบอล สาวแหล่พารวย
เกาะนาคีนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ไม่ห่างจากคำชะโนดนะครับ เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งไปไหว้มาที่คำชะโนด
นั่นที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นคือเกาะเด้อพี่น้องเด้อกำลังไป
นั่งเรือไปที่เกาะนาคีจังหวัดอุดรธานีนะครับ อาจารย์ขึ้นไปคำชะโนดมาเมื่อกี้ครับ
เบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวก็มา มื้อนี้มีตาเพิ่นเป็นสารถีให้ <laughs> ครับ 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 เพิ่นได้โชคให้หมานดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ประจำครับ
โอ้ ประจำเนาะแม่เฮาเนาะ โอ้ แม่น แม่น แม่นบ่นี่ โอ้ ไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ ทั้งพุ่นเด้กะหอเพิ่นเด้กันบ่ทันนั้นก็ได้
ครับ ผมก็ท่าเรือคือกันครับ
โอ้ ท่าเรือคือกันเนาะ
ไปหม่องเดียวกัน
โอ้ ไปหม่องเดียวกันเนาะ มานี่
ว่ามันเรื่องเดียวกันเลย
ครับ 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 นี่คือบรรยากาศในการล่องเรือมาทางเกาะนาคีเด้อพี่น้องเด้อ กำลังดอกบัวกำลังงาม พี่น้องป้องปายเห็นบรรยากาศมา ให้พี่น้องป้องปายเห็นบรรยากาศไปนำพี่น้องเด้อ อันนี้บารมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายนาคีเฮานะ บ่ได้มาจักเทื่อพ่อ เทื่อนี้เทื่อแรกเด้อนี่เด้อ
ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปู่นาคครับที่มาเกาะนาคีเฮาเด้อพี่น้องป้องปาย มาบ่ได้ข้ามนะลูกเนาะ วันนั้นมาบ่ได้ข้าม มาบ่ได้ข้ามพี่น้อง มาฮอดแล้วเขาเจ้าปิด เขาเจ้าบ่ให้ข้าม ก็เลยได้มางวดนี้พี่น้อง อันนั้นท่าเรืออีกท่าหนึ่งนะ
เรื่องเรือบ่ต้องห่วงครับ ผมอยู่นี่ 6 ปี
โอ้
คือเด็กน้อยก็บ่เคยถือ
<laughs>
ดูแลอยู่ครับ
เออ โอ้ ย่าเฮา ย่าเฮาดูแลดีเนาะพ่อเนาะ กุ้งวังน้ำหม่องนี้ ครับ วันนี้ที่ทางขอนะพี่น้องเด้อ นี่กำลังไปทางหน้าเรื่อยๆ
น้ำใสบ่แม่ น้ำใสบ่
น้ำใสดี น้ำใสดีตา โอ้ย เป็นตาอาบน้ำ เจ้าขุนระวังนะเจ้าขุน อย่าตื้อเลยนะเจ้าขุนเอ้ย เจ้าขุนน้อย เจ้าขุนน้อย เออ สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิฮอดแล้ว ใช้เวลา 5 นาทีพี่น้อง ขี่เฮือจากกันมานี่ ใช้เวลา 5 นาทีเด้อ มาหาปู่หาย่าเฮา แต่ว่า โอ้ย งามหลาย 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 บรรยากาศเห็นฮอดอันนั้นทางน้ำพี่น้องนะ มาเย็นดี บัดนี้ฮอดหม่องย่าเฮาอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ระวังมือนะ โยมแม่ ระวังมือนะลูก อย่าไปเกาะนะ อย่าเกาะนะ
ครับ เรือเข้าฝั่งครับ
ค่อยๆ กระโดดขึ้นไป ไม่ใช่ ค่อยๆ
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้ว มาฮอดเกาะย่าเฮาแล้วพี่น้อง
ค่อยๆ ก้าวขึ้น
ไป <laughs> ลูกหลานครับ พาลูกพาหลานมากราบย่าเพิ่นครับ บ่ได้มา บ่ได้มาจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตที่ปู่นาคมาที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มา มา
ครับ ให้ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกที่ในชีวิตที่มา มาก่อนนะ อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันนะพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศว่า อันนี้เพิ่นเอิ้นอันน้ำมีหยัง น้ำมีหยังก็พ่อ อ่างหยังก็นี่
ท่าบักนาวครับ ชื่อเต็มๆ ครับ
โอ้ ชื่อท่าบักนาวเนาะพ่อเนาะ
อ่างเก็บน้ำท่ามะนาว
โอ้ อ่างเก็บน้ำท่ามะนาวเนาะ พี่น้องป้องปาย
เพิ่งออกมาจาก
มาออกจากบ้านดุงบ่ไกลพี่น้อง ออกจากบุญ 7 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 7 กิโล เห็นกัน เห็นเพิ่นเขียนไว้ว่า 7 กิโลนี่แหละพ่อ 7 กิโล ปู่นาคมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้ามากราบ เพราะตอนนั้นเพิ่นปิด ครับ วันนี้ก็เลยเพิ่นเปิดแล้วก็ได้มากราบ เป็นครั้งที่สองนะพี่น้องนะ ครั้งที่สองที่ปู่นาคได้มากราบ แต่ว่ามื้อนี้มาฮอดแม่เฮาละ มาฮอดย่าเฮาละพี่น้อง มื้อนี้ เอาแต่งดอกไม้ธูปเทียนเด้อ ปู่นาคสิพากราบไหว้ย่าเฮา บ่เป็นหยัง เอาแต่ธูปแต่เทียนนี่ละ ไหว้ปู่ย่าเฮานี่คือ เจ้าแม่นาคีเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าแม่นาคี โอ้ย ปู่นาคบ่เห็นแต่เห็นแต่ในคลิปลูกหลานเขามากราบมาไหว้แม่ มื้อนี้ได้มีโอกาสพาลูกพาเต้าเดินทางมาขอพรแม่เด้อแม่เด้อ มื้อนี้ปู่นาคก็ดีใจหลายครับ เดี๋ยว เอาให้สาวแหล่ละว่าก่อน สาวแหล่ว่าก่อน เดี๋ยวปู่นาคเขาสิไปกราบ เอาจุดธูปจุดเทียนนะลูกเด้อ เพิ่นให้จุดอยู่บ่ โอ้ จุดที่ โอ้ จุดทั้งพี่แต่มากราบพี่เนาะ พี่น้องป้องปายมุดเมียกราบพี่ เอามา มาพี่ จุดทั้งพี่ลูกมา จุดเด้อ เดี๋ยวปู่นาคสิเป็นผู้สุดท้ายหมู่ ให้ลูกให้หลานเป็นผู้จุดก่อน ครับ อันนี้คือ
นี่นะครับ ก็จะไป พาไปดูใกล้ๆ นะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะจดไลฟ์สด ตอนนี้ก็ดูให้ดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ อาจารย์ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ มีข้าวของเครื่องใช้ มีโต๊ะแป้ง มีอะไรต่างๆ นานานะครับ ชุดไทยเอ่ย อะไรเอ่ย เต็มเยอะแยะไปหมดนะครับ สำหรับตัวเลขนำโชคนู่นนะครับ เบอร์โทรติดอยู่นู่นครับ ก็อาจารย์ก็ขอจบคลิปไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะขอพรกับย่า จะเอาตัวเลขไปฝากนะครับ
ครับ อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นก็ได้ถ่ายสดทางด้านเฟซบุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องปู่นาคกะสิทำพิธีขอย่าเพิ่น มาแล้วก็ต้องขอนำย่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาขออนุญาตบาดคำจักหน่อยเดี๋ยวปู่นาครอให้ลูกให้หลานเขาจุดธูปบูชาย่าเฮาก่อนนะ ส่วนสิมาหาได้พี่น้องป้องปายนะ ส่วนสิมาหาย่าเฮาได้ ส่วนสิมาฮอดย่าเฮานะ ปู่นาคก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามของย่าเฮา มีคนมาถูกรางวัลเยอะแล้วนะที่เนี่ย มีคนมาถูกรางวัลนำย่าเฮาหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่เด้อ มื้อนี้ปู่นาคกะสิมาขอนำย่าคือเก่า เอาตัวเลขดีๆ เอาตัวเลขเด็ด เอาตัวเลขงามๆ ไปฝากพี่น้องป้องปายเฮาทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ พี่น้องป้องปายทั้งหลายนะ เอาให้แม่ครูไหว้ก่อน เดี๋ยวปู่นาคสิเป็นไหว้ผู้สุดท้ายหมู่ สาธุ สาธุ ย่าเอ้ย เอารางวัล เอารางวัลไปฝากลูกฝากหลาน ก็มาอาศัยขอกินขี้กินเยี่ยวนำแม่เฮานี่ละ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ ผู้ใดก็ได้ยินแต่ชื่อปู่นาคก็มีโอกาสได้มากราบสักการะบูชา เอาให้ลูกให้หลานกราบไหว้ก่อนเด้อย่าเด้อ เดี๋ยวผู้ข้าสิไหว้นำก้น ครับอันนี้คือทีมงานของอาจารย์พยัคฆ์ลูกแพร อาจารย์หลอดและก็ลูกปู่หลานบาดบอล ผมเป็นน้องโจเมะกับสาวแหล่พารวยนะ อันนี้พาลูกพาหลานมา บรรยากาศงามพี่น้องกลางสระกลางหนอง <laughs> จุดเอาจุด เอาสาวแหล่มาจับอันนี้ให้ปู่บัดเนี่ย มาจับอันนี้ให้ปู่เด้อเดี๋ยวปู่เสีย
ค่ะปู่
เดี๋ยวถ่ายไว้เดี๋ยวปู่เอาธูปก่อน ธูปเก้าดอกเทียนสองเนาะ
ขอ เซียมซีมันจักบาทกันปกติก็บ่เสี่ยงจักเทื่อ มื้อนี้สิเสี่ยงเบิ่งก่อน
เทียนสองเล่ม
กับลูกหลานเนาะผู้ใดอ่อนจริงๆกับผู้นั้นล่ะได้ใส่ คือกันครับเปรียบเทียบแล้วคือกัน
บ่ลืมกันเนาะพอเนาะ กับว่าขอกินขี้กินเยี่ยวน้ำยาเขานี่ล่ะ ที่ปันซาหาบ่ลืมกับว่ามันยาเขานี่ล่ะ
ซื้อหลายก็บ่ได้เงินหลายเด้อแต่มื้อนี้มาเกินคักแล้วซุมื้อนี้
ว่านี่ล่ะอันเด้อ ตัวเขาบ่อันเด้อพอเด้อเด้อ
อาจารย์พยัคฆ์เฮากำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่เด้อค่ะเด้อ
อ่ะวันนี้ปู่นาค เนี่ยกราบไหว้ว่าเด้อ หาอันใดที่มันตกเป็นสิ่งมาไว้ให้ปู่นำเด้อ
เสียงดูโชคชะตาเด้อก็บอกน้อยเสียงโชคเสียงลาภ
ก็บอกหน่อยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภว่าซั่นแม่
แม่
บ่เอาไปก่อน โอ้ยผู้มัน
เพิ่นว่ากระบอกหน่อยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภว่าซั่น
กระบอกเหลืองนั่นใหญ่นั่นเพิ่นให้เบิ่ง
หาเบิ่งแหน่หลายบ่
นั่นนะครับกระดาษนั่นเลยบักกระบอกใหญ่
แม่อ่าน
พุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ
ที่สาม
ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะ
บ่แม่นกระบอกใหญ่เฮา
ตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานา คีวิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคีวิสุทธิเทวีปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคีวิสุทธิเทวีปูเชมิ เอาสาธุสาธุสาธุเด้อ ข้าแต่เจ้าแม่นาคีเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้าในนามนายเทพชัยยะพระพุทธธรรม หรือหมู่ลูกหมู่หลานเอิ้นว่าปู่นาค ปัจจุบันพำนักอยู่ที่บ้านเลขที่ 348 หมู่ 5 บ้านม่วง ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ถ้ำเป็นสถาน ถ้ำเป็นบ้าน ลานธรรมปู่นาคมื้อนี้ ได้มีโอกาสมาขอพรจากย่าเด้อ มาขอกินขี้กินเยี่ยว ขอเพิ่งพาอาศัยบุญญาบารมีแม่นาคีอยู่นี้ ลูกหลานมาขอเลขท้ายสองตัวล่างเด้อแม่เด้อ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ให้แม่ลูกเสี่ยงเซียมซี ให้แม่หยิบออกมา ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานได้ไปโปรดผายแก่ลูกแก่หลาน ให้ลูกหลานเขาได้กินได้สร้างได้ทานได้แปลง 10 บ้านซาห้าบ้านเลยกับบ้านแม่นาคีนี้ ลูกเต้ามื้อนี้ไกลปานใดก็ได้โดดดันมาหา ขอแม่จงประทานพรให้ลูกให้หลาน สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
สาธุ
อันนี้มีส่ำนี้บอกมันบ่เป็นเฮ็ดส่ำนี้บ่
ขอโชคกันหน่อย
หยิบออกมาได้เลขตัวแรกพี่น้อง ได้เลข 6 เด้อพี่น้องเด้อ
ได้เลข 6 บ่ปู่
ได้เลข 6 เด้อตัวแรกเด้อ เอา อันนี้ตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ เอาสองตัวเท่านั้นละ เพราะว่าขอสองตัว เอาไหม เอาไหมเด้อแม่เด้อ เอาไหมเด้อแม่เด้อ ลูกขออีกอันเดียว ได้มาแล้วล่ะ ได้ 6 แล้วแม่ มั่นใจยังหยิบให้ลูกให้เต้าเด้อ
หยิบให้ลูกย่า หยิบให้ลูกย่า หยิบลงมาให้ลูกย่า
ได้ 8 พี่น้อง ได้เลข 6 กับเลข 8 ได้อพี่น้องเด้อ ได้เลข 6 กับเลข 8 เพราะปู่นาคขอสองตัวล่าง
ค่ะปู่
เอา ใกล้เคียงกันเนาะ
ค่ะ
68 เด้อพี่น้องเด้อ เอา โอ้ สาธุ สาธุเด้อ เลขรถมาพอดีตัวไหน เลขรถ เลขรถมาพอดี เลขรถตู้ผู้ขา 9086 เนาะ
จ้าปู่
แต่ว่าปู่นาคเสี่ยงได้ 68 กะซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
สาธุ สาธุ ให้แม่อยากยัดจัดตังไว้ให้ลูกให้หลานเด้อ สาธุ ทำบุญก่อน หยอดทำบุญก่อน เอา พี่น้องป้องปายกะสิเห็นกะสิฮู้แล้วว่า ปู่นาคเสี่ยงเซียมซีได้เลข 68 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็จัดไป ผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไป งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นี่เด้อพี่น้องนะ วันนี้ปู่นาคก็สิมาปิดคลิปทางด้านนี้ให้พี่ให้น้องได้เห็นบรรยากาศนำกันทั้งหลาย พร้อมหลายผู้หลายคน สำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ขอให้พี่ให้น้องจงมีโชคมีชัย ถูกหวยรวยเงินทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี หากพี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ คิดเงินได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทั้งหลายจงมีโชคมีชัยเบิดเปลือ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ขนาดเนาะ สาธุ สาธุ สาธุ